เบาะคนขับปรับไฟฟ้าคันนี้คือรถบ้าน ป้ายแดงมือเดียว Ford Everest นะครับเรามาปรับราคาใหม่กันในคลิปนี้นะครับนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 819,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับวันนี้ผมเอารถสวยๆเหมือนเดิมนะครับ มาปรับราคาใหม่ นะผมบอกเลยว่าราคารอบนี้ช็อกแน่นอน นะครับ คลิปนี้เคย on ไปแล้วนะครับ น่าจะประมาณ 1 รอบนะครับ ตอนนั้นรถเข้ามาใหม่นะยังเป็นราคาเดิมนะครับ วันนี้ผมนำมาปรับราคาใหม่ลดเพิ่มไปอีกนะ ส่วนรถคันนี้ก็ประมาณ 7-8 หมื่นได้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นอะไรนะ ฝากกด subscribe กดติดตามไปด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมนะ อยู่กับเน็ตอยู่กับรถสวยแน่นอนนะครับ วันนี้คันเดิมเลย Ford Everest นะครับ รุ่นนี้เป็น 2.0L นะครับไทเทเนียมนะ เป็นรุ่นไทเทเนียมสปอร์ต นะครับ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะ สปอร์ตตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะครับ ล้อแม็กสีดำนะ ล้อขอบ 20 ทุกอย่างมีให้ครบพร้อมชุดแต่ง นะครับ ตอนแรกราคาน่าจะอยู่ที่870,000กว่าๆนะครับ วันนี้ราคาเหลือ 819,000 บาทนะ รถบ้านป้ายแดงมือเดียวประวัติเข้าศูนย์ตรงนะครับ ประกันติดรถยังอยู่ถึงเดือน 8 ปีนี้เลย นะครับ ก็อีก 7 เดือนนะ ถ้าใครซื้อเงินสดนะครับ ก็จบไปราคา 819,000 บาท แถมประกันป.1 ไปเลย นะภาษีพรบเราต่อให้ทั้งหมดนะครับ วันนี้เราเอา Ford Everest คันนี้มารีวิวซ้ำเพราะว่าเราปรับราคาใหม่เผื่อใครต้องการนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 16,000นะครับ คันนี้น่าใช้งานมาก ถ้าใครเคยใช้ Ford จะรู้เลยว่าสมรรถนะเยี่ยมนะ ช่วงล่างดี พวงมาลัยเบานะครับ handling ต่างๆนะ ดีสุดยอดนะครับ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าชุดกันชนเนี่ยตรงรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็มีครอบไฟด้านหน้ามาตกแต่ง นะไฟดวงหน้าเป็น projector lens นะครับ ไฟสูงเป็นหลอดไส้นะ แล้วก็ daytime running light นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเบิกใหม่นะ เป็นของแต่งนะครับ พร้อมโลโก้ม้านะครับ เป็นกระจังดำ นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็โลโก้เอเวอเรสต์ที่เป็นสีดำหน้าฝากระโปรงตัวนี้นะอันนี้เป็นของแต่งทั้งหมดเลยนะ กระจังหน้านะครับ แล้วก็ทุกครอบไฟหน้าทุกอย่างนะครับ เดิมๆนะ เป็นของแต่งที่เบิกศูนย์มาตอนซื้อป้ายแดงนะ คันนี้เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่170,000นะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะ ไม่ต้องห่วง คันนี้ก็ไปซื้อมาเองเหมือนเดิมนะครับ พอมาดูด้านข้างจะเห็นได้เลยว่าคันนี้พอเป็นรุ่นสปอร์ต ล้อแม็กขอบ 20 ดำ gloss high black นะครับ ฝาครอบเป็นฟอร์ดแล้วก็ยางเบิกใหม่ ยาง all terrain ปี 22 นะครับ เป็นของ Raptor Cosmic Tire นะครับ ปี 22 เลยนะครับ โลโก้ตรงนี้เบิกใหม่ เป็นของแต่งสีดำอีกคันนี้ค่อนข้างคุมโทนนะครับ รถดำล้อดำกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ นะครับ ติดฟิล์มดำมืดเลยเบอร์ 80 นะครับ กุญแจ smart keyless 2 ดอกกันสาดมีให้ แล้วก็ rack หลังคามีให้เรียบร้อยนะตัวนี้ rack หลังคาก็เป็นสีดำ บันไดด้านข้างก็เป็นสีดำ นะครับถ้าใครสนใจตัวรถครอบครัวนะคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆฟอร์ดตอนนี้ที่ผมเคยบอกว่าเป็นปีทองของนักช็อปรถมือสองเพราะว่าราคาทุกรุ่นเลยนะร่วงแบบร่วงหวบเลยนะครับจากเมื่อก่อนรุ่นนี้มันจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่า 950,000 นะพอปีที่แล้ว 800,000 ปลาย 800,000 กลางพอปีนี้เหลือ 819,000 บาทเอาลองดูนะซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับตัวนี้ดิสเบรก4ล้อ นะครับ นะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะเป็น 2.0 เทอร์โบเดี่ยวนะเป็น 2.0L ยังไม่ใช่ bi-turbo นะตัวนี้นะครับไฟท้ายก็ครอบไฟท้ายมาเป็นสีดำ นะครับเป็นไงเนียนๆเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับโลโก้สปอร์ตอยู่ครบแล้วก็คาดหลังเป็นสีดำอันนี้เป็นของแท้ตรงรุ่น Ford Everest Sport นะครับบานกระจกบานหลังมีไล่ฝ้าเรียบร้อยนะมีสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกแล้วก็เสาวิทยุ นะครับฝาท้ายตัวนี้ นะครับเป็นไฟฟ้า เปิดนิ่มนะมีกล้องให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็น7ที่นั่งมีพรมกระดุม 6D นะเป็น diamond cut มาให้เรียบร้อยดูนะ บุมานะลอกออกได้นะครับตัวนี้ นะครับต้องบอกว่าสวยงามสวยงามมันจะมีรุ่นที่เป็นไทเทเนียม Titanium Plus จริงๆที่คือตัวเบาะตรงนี้มันจะปรับไฟฟ้าแต่ตัวนี้เบาะยังปรับ manual อยู่นะครับก็ต้องบอกว่าถือว่ายังน่าใช้งานนะมี power outlet มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Ford นะครับเป็น7ที่นั่งนะมีตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของ นะครับนี่ นะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ นะครับนะเดิมๆเนียนๆสวยๆนะครับโครงสร้างนะดูได้เลยเนี่ยดูได้เลยว่าฝาท้ายเดิม เม็ดอาร์คไม่แกะนะดูหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับสองฝั่ง นะครับนะตัวนี้น่าใช้งานสุดๆนะตัวรถเรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับถึงเป็นฟอร์ดเราก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอน2กันว่าคันนี้จะน่าใช้ขนาดไหน นะครับ พอเข้ามาข้างในดูเบาะ ตอนผมไปซื้อรถ เขายังไม่มีลูกเลยเขาใช้กัน2คนสามีภรรยานะส่วนใหญ่สามีใช้เบาะตรงนี้ไม่เคยนั่งนะ ไอ้เลเวลที่ห้อยเบาะมายังอยู่เลยเนี่ย นะครับยังอยู่เลยนะครับตัวเบาะนะพับได้นะพับลงอย่างนี้ นะพับลงอย่างนี้นะครับนิ่มๆนิ่มๆพับได้2ฝั่งเหมือนกันนะครับพับได้2ฝั่งนี่เป็นไง พับลงไปเลื่อนได้นะเลื่อนปุ๊บเดินขึ้นฝั่งนี้ได้เลย นะครับอันนี้คือ Ford Everest นะแล้วตัวพรมเนี่ยมันทั้งคันเลยนะด้านหลังด้านหน้าด้านข้างมีให้หมด นะมันทั้งคันเลยแล้วก็ มี power outlet ตรงนี้1จุด แล้วก็อันนี้เป็นที่ปรับแอร์ นะ control ได้จาก ห้องโดยสารตอน2เลยแล้วก็ที่สำคัญคือแอร์ของ Ford Everest เนี่ย มันเป็นแอร์เหมือนเขาเรียกเหมือนแอร์ราวเนาะ นะครับมันจะมีตรงนี้มันจะอยู่ด้านข้าง นะที่มันอยู่ด้านข้างเพราะว่ามันจะมีรุ่นที่มีหลังคาซันรูฟ นะครับตรงนี้จะเป็นกระจกหมดเลยนะแอร์ตรงนี้อยู่ด้านข้างแล้วก็มีแอร์ด้านหลังตรงนี้1จุดนะมี2จุดตรงนี้2จุดแล้วก็ด้านหน้าอีก4จุด นะครับครบเครื่องรถสปอร์ต นะครับ กระจกนะครับเป็นออโต้4บานนะครับเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับเบาะไฟฟ้า คนขับและการเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับแล้วก็ดูตัวเบาะนะเขาจะสลักโลโก้สปอร์ตไว้นะทั้ง2 seat เลยอันนี้ฝั่งคนขับอันนี้ฝั่งคนนั่ง นะเขาสลักโลโก้สปอร์ตไว้นะครับเบาะไฟฟ้าก็ปรับ6ทิศทางนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ8ทิศทางเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะฮะเอนพนักพิง นะครับหน้าจอ ฟอร์ดแท้ เป็นไงหน้าจอฟอร์ดแท้นะปุ่ม push start นี่ผมกดเลยผมกดให้มัน on เลย นะดูนะครับ นะแล้วก็หน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ปกติไหลลื่น นะครับ จอฟอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เร็วเร็วพอสมควร นะเวลาเรากดดูอะไรต่างๆเนี่ยมันจะรวดเร็ว นะครับเนี่ยมันจะมาปรับแอร์จากตรงนี้ได้นะครับ นะไฟขอทางอะไรต่างๆมีให้ครบนะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้ชิ้นเนี้ย กับตรงคอนโซลเนี่ย จะเป็นวัสดุพิเศษนะครับมันจะกันรอย นะมันจะเคลือบมาอย่างดีกันรอยนะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นออโต้นี่ เปิดแอร์นะครับเป็นออโต้ผมกดออโต้ไว้ นะครับมันปรับได้หลายอย่างนะมันปรับ Max AC Max แบบ Max เขาเรียกว่า Max Level ของแอร์ปรับได้หมดเลย นะครับตัวนี้นะสะดวกสบายมากๆแล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ10 speed นะ ปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ตรงนี้นะแทน Paddle Shift ได้นะครับมันจะมีบวกมีลบเพียงแค่เราใช้มือกดแค่นี้เอง นะครับนะมี traction control ให้นะรุ่นสปอร์ตก็จะไม่ได้มีโหมดย่อยอะไรมากมายนะครับเน้นรถที่เป็นทรงสปอร์ตดีไซน์แล้วพวงมาลัยเป็น full multifunction ฝั่งนี้ Entertainment นะครับ Entertainment ทั้งหมดนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับฝั่งนี้เป็น cruise control นะมีล็อกความเร็วแล้วก็เอาไว้ปรับตรงนี้ นะครับ นะตอนนี้เลขไมล์170,000นะครับคันนี้อัตราสิ้นเปลืองนะเท่าที่ขับล่าสุดน่าจะอยู่ประมาณ 13-14 โลลิตรนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าทุกอย่างต้องบอกว่าเดิมสนิท นะครับเนาะเดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัว Ford Everest คันนี้ นะครับราคา 819,000 บาทผมยังตกใจเลยโอ้โห819นะรถสวยมากนะแล้วฝากระโปรงมีค้ำโช้คให้อย่างดี นะครับนี่รถเดิมๆ standard เลยเดี๋ยวไล่ดูนี่เลยนะหัวนงหัวน็อต นะครับนี่ฝากระโปรงเดิมเห็นไหมอันนี้รองพื้นอันนี้น็อตไม่ขยับนะครับก็ดูตัวแก้มนะดูน็อตปึ๊บปึ๊บปึ๊บน็อตไม่แกะ นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบเดี่ยวนะครับสวยๆนะเรารับประกันโครงสร้างและตัวรถตลอดอายุการใช้งานเครื่องยนต์และเกียร์รับประกัน 1 ปีเนาะนะครับแบตเตอรี่แล้วก็พวก ECU อะไรของเขา นะครับคันนี้ถือว่าเดิมสนิทเลยนะครับเดิมสนิทเลยนะฝากระโปรงนะทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่า ตัว Ford Everest คันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะรถบ้านป้ายแดงมือเดียวปี 20 ปี 20 ป้ายแดงมือเดียวนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะผมมีเอกสารเรียบร้อยผมลืมให้ดูเมื่อกี้นะแล้วก็ประกันนะถึงเดือน 8 ปี 67 นะก็คือปีนี้นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะป้ายแดงมือเดียวกุญแจ smart keyless ครบ 2 ดอกและเป็นตัวสปอร์ตที่ตกแต่งมาพร้อมใช้งานพรมกระดุม diamond cut ทั้งคัน นะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์หรือว่า Line แอดก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเนทอโต้นะครับกับ Ford Everest ที่ปรับราคาใหม่เหลือ 819,000 บาทคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ